5 ภาษีที่สำคัญเกี่ยวกับกรมสรรพากร วันนี้เรามารู้จักกับ ภาษีหลักๆนะครับที่กรมสรรพากรเป็นผู้ดำเนินการเก็บนะครับ ถ้าเราแบ่งถึงประเภท ของภาษีนะ เราแบ่งเป็น2ประเภทแรกแล้วกันนะครับก็คือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา แล้วก็ภาษีเงินได้นิติบุคคลนะครับอันนี้คือหลักๆส่วนภาษีอื่นเนี่ยก็จัดเก็บตามกิจกรรมที่เราทำนะครับเช่นภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีธุรกิจเฉพาะและอากรแสตมป์นะครับแต่โดยรวมก็คือมี5ภาษีหลักๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับกรมสรรพากร เรามาดูรายละเอียดทีละตัวกันนะครับ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาอันนี้เนี่ยถ้าเราเป็นคนที่ทำงานเราเป็นคนที่มีรายได้ เราจะต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาคือภาษีที่จัดเก็บจากบุคคลทั่วไป หรือจากหน่วยภาษีที่มีลักษณะพิเศษตามกฎหมายที่กำหนด และมีรายได้เกิดขึ้นตามเกณฑ์ที่กำหนด นะครับ คือบุคคลธรรมดาเนี่ยถ้ามีรายได้น้อยก็ไม่เสียภาษีนะครับ จะต้องมีรายได้ถึงเกณฑ์ที่กำหนด มันจะเสียภาษีเป็นขั้นบันไดเดี๋ยวเราค่อยไปพูดกันในวันหลังๆนะครับว่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยมันคิดขั้นบันไดกันอย่างไร และปกติภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาจะจัดเก็บเป็นรายปี โดยปกติครับจะต้องนำส่งเช่น ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาปี 2562 เราจะไปนำส่งภายในวันที่ 31 มีนาคม 2563 เว้นแต่ จะมีการกำหนดวันเป็นวันอื่น นะครับ ภาษีที่ 2 คือภาษีเงินได้นิติบุคคล เป็นภาษีอากรประเภทหนึ่งครับที่บัญญัติไว้ใน ประมวลรัษฎากร โดยจัดเก็บจากเงินได้ของบริษัท หรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล นะครับเรามีการจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลเราจะต้องเสียภาษีเงินได้นิติบุคคล ส่วนขั้นตอนของการเสียเดี๋ยวเรามาว่ากันในวันหลังๆนะครับเรารู้จักกับภาษีทั้ง5ประเภทก่อน ภาษีประเภทที่3ครับเป็นภาษีมูลค่าเพิ่ม Value Added Tax หรือ VAT เป็นภาษีประเภทหนึ่งตามประมวลรัษฎากรเช่นเดียวกัน จัดเก็บจากมูลค่าของการซื้อขายสินค้าหรือการให้บริการในประเทศ และการนำเข้าสินค้าโดยมีกรมสรรพากรเป็นหน่วยงานรับผิดชอบในการจัดเก็บ ปัจจุบันเราเสียภาษีมูลค่าเพิ่มกันอยู่ที่อัตรา 7% ปัจจุบันนะครับเราเสียอยู่ที่ 7% ภาษีมูลค่าเพิ่มครับจะจัดเก็บ จากราคาสินค้าเช่นราคาสินค้ามีราคา100 บาทเราจะจัดเก็บไป 7% คือ7 บาทรวมกันเป็น107 บาท นะครับภาษีมูลค่าเพิ่มมีเงื่อนไขการจัดเก็บ คือ ผู้ขายนะถ้ามีรายได้ถึงปี รวมแล้วเกินกว่าใน1ปีเนี่ยรวมแล้วเกินกว่า 1,800,000 บาทจะต้องจดทะเบียนเพื่อเสียมูลค่าเพิ่ม เดี๋ยวเราค่อยมาว่ารายละเอียดกันนะครับ ภาษีธุรกิจเฉพาะ นะก็จะเป็นภาษีสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจเฉพาะด้าน นะครับ รายละเอียดค่อยมาว่ากันภายหลังนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะ และภาษีสุดท้ายเก็บในรูปแบบของอากรแสตมป์ ซึ่งจัดเก็บจากการกระทำตราสาร 28 ลักษณะ คำว่าตราสารตามประมวลรัษฎากรหมายถึงเอกสารที่ต้องเสียค่าอากรแสตมป์ มีทั้งหมด 28 ลักษณะตราสาร นะเช่นตราสารเช่าที่กับโรงเรือน เช่าซื้อสินทรัพย์จ้างทำของกู้ยืมเงินนะ อากรแสตมป์ก็จะต้องมีการติดเข้าไป ก็เหมือนกับการเราเสียภาษีนั่นเอง นะครับวันนี้เราก็รู้จัก 5 ภาษีสำคัญที่เกี่ยวข้องกับกรมสรรพากร ฝากกด Subscribe ไว้นะครับแล้วกดกระดิ่งไว้ด้วย แล้วมีข้อมูลดีๆจะนำเสนอต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ